คุณผู้ชมครับมาถึงศธสามร้อยหกสิบองศานะครับเป็นความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของการฉีดวัคซีนไฟเซอร์สำหรับเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีครับก็คาดว่าวัคซีนล็อตแรกจะมาถึงไทยวันที่ ยี่สิบหก มกราคมนี้ สาม ล้านโดส จากนั้น สิบ ล้านโดสที่สั่งจองไว้เนี่ยก็จะตามมานะครับ เบื้องต้นครับ เมื่อมาถึงกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์การตรวจรับรองคุณภาพและรุ่นการผลิตซึ่งก็จะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วันเมื่อผ่านขั้นตอนก็จะกระจายวัคซีนไปที่สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีหรือโรงพยาบาลเด็กก่อนเป็นแห่งแรกเพื่อฉีดให้กับเด็กที่มีโรคประจำตัวซึ่งถือว่าเป็นเด็กกลุ่มเสี่ยง ล่าสุดทางกระทรวงศึกษาธิการได้เปิดเผยตารางเวลาการเตรียมความพร้อมข้อมูลการบริการคาดว่าจะเริ่มฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่หนึ่งในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปนะครับเข็มที่สองวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ วัคซีนไฟเซอร์ของเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีจะเริ่มทยอยเข้ามาในช่วงปลายเดือนมกราคมจะมีการฉีดในรูปแบบ School Base ครับก็คือเริ่มฉีดในกลุ่มเด็กอายุ สิบเอ็ด ปีและไล่ลงไปตามลำดับอายุ โดยกระทรวงศึกษาธิการได้จัดทำแบบสำรวจการฉีดวัคซีนเพื่อให้สถานศึกษารวบรวมจำนวนนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่งถึงสาม และชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ส่งให้สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกรุงเทพมหานครเพื่อบริหารจัดการวัคซีนและดำเนินงานของสถานพยาบาลต่อไป วัคซีนไฟเซอร์สำหรับเด็กนั้นบรรจุภัณฑ์จะเป็นฝาสีส้มในปริมาณ สิบ ไมโครกรัมต่อโดสนะครับแตกต่างจากของกลุ่มผู้ใหญ่ที่เป็นฝาสีม่วงปริมาณ สามสิบ ไมโครกรัมต่อโดสซึ่งไม่สามารถใช้ทดแทนกันได้ นั่นก็คือไม่สามารถนำวัคซีนฝาสีม่วงมาแบ่งใช้ต่อเด็ก สาม คน จึงต้องใช้ให้ตรงตามกลุ่มอายุนะครับเพื่อความปลอดภัยครับ